สวัสดีครับ พี่น้อง เกษตรกร ที่สิบสองที่เคารพรักครับ มื้อนี้สิมานำเสนอ การลาบ ไข่มดแดงครับก้อยครับบ้านเฮาเอิ้นก้อยครับนี่ครับนี่ หาแหย่มามื้อเช้านี่ครับ เอ่อสิมีอุปกรณ์หลักก็คือมีหัวหอมนี่ครับผัก ผมลืมไปมื้อนี้เราขอขอล้างมือก่อนนะครับพี่น้องช่วงโควิดครับโควิดผมขอล้างมือก่อน ต้องช่วยกัน รักษามาตรการการประทบไว้ครับโควิดมัน ระบาดช่วงนี้ ข้าวคั่วครับ ผงนัว น้ำปลาครับ แล้วก็พริกผง การทำกะโดยพื้นฐาน อาหารประเภทก้อยนี่หรือลาบนี่เราสิต้องมีบักนาวแต่ว่า มดแดงนี่ครับบ่ต้องใส่เพราะว่ามันมีส้มในตัวมันอยู่แล้วครับนี่เมียเป้งนี่ตัวหนึ่งเอาลงไปไปปลา แล้วก็ มันจะมีมดที่ครับผสมมามันสิส้มอยู่ในตัวมันอยู่แล้วซึ่งเป็นเป็นรสชาติที่ดีมาก ขั้นแรกคือเอาหอมใส่ก่อนครับพี่น้อง หอมใส่ก่อน ข้าวคั่วครับข้าวคั่วนี่บ่ต้องใส่หลายเด้อครับเอ่อลาบไข่มดแดงบ่ต้องใส่ข้าวคั่วหลายครับเพราะว่าเขาสิบ่ชอบปานใดดอกเราใส่เพื่อที่ให้ให้เกิดกลิ่นหอมซื่อๆนะครับ พอแล้วครับ แล้วก็น้ำปลาก็ บ่ต้องใส่หลายเพราะว่า น้ำปลามันสิบ่ซึมเข้านะครับ น้ำปลาขวดนี้ยังบ่เปิดครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมเปิดขวดที่เปิดไว้ก่อน คือ ไข่มดแดงนี่มันเราใส่น้ำปลานี่มันสิบ่ซึมเข้าในในเนื้อมดแดงไข่มดแดงมันสิอยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นเวลาใส่นี่อย่าฟ้าวใส่หลายครับ ใส่น้อยไว้ก่อนเพราะว่าถ้าใส่หลายกว่านั้นนี่มันสิ มันสิเค็มครับ ผงนัว ใส่จักหน่อยครับ อย่าใส่หลายเด้อครับเด้อแต่ว่า ผมว่ามันบ่เป็นอันตรายดอกครับแค่นี้บ่อันตรายครับ เพราะว่าเขาบอกว่าห้ามเกินหนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับเกินหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วมันก็สิเกิดอาการคอแห้ง บ่ได้มีผลเสียหายอิหยัง แล้วก็พริก พริกนี่ก็ห้ามใส่หลายครับมันสิเผ็ดเร็ว พอนะครับส่ำนี้ครับพอแล้วครับ อย่าใส่เกินนี้ ก็ผสมเข้ากันการผสมนี่อย่ากดนะครับไข่มันสิแตกเราต้องส่วนจั่งซี้ครับ วนไปสิครับวนไป ค่อยๆนะครับวนไป อย่าพยายามอย่าให้ปลายทัพพีเราถูกไข่มันสิแตกครับ ครับแค่นี้แหละครับบ่ต้องผสมหลายครับแค่นี้ครับ เอาครับเดี๋ยว จักหน่อยก็สิ ก็สิเอิ้นลูกชายหล้ามากินนำ ประมาณนี้ครับ ใส่จานหนึ่ง อ่า โอ้ยกินหมดสิก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง อาหารสวย แนวสวยมื้อนี้อาหารแซ่บมื้อนี้ครับ